นายพูด นายพูดถูกแฟลชเป็นการข้ามเวลาได้จริงๆที่พูดผิด ข้ามจักรวาลเรื่องดีเลย
เอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะไปด้วย
เดี๋ยวนะ เธอคิดไม่ดีแล้วเหรอ
แต่ยังไม่ได้เปิดไฟนานเลยนะไปกับเธอ อย่าลืมอย่าลืมที่เราเป็นทีม justice league
ดูเหมือนว่าเธอพูดถูกดิฉันก็จะไปด้วย ดี เดี๋ยวจะไปกับพวกคุณเป็นที่ทีละคน พร้อมหรือยัง ฉันพร้อมเสมอ เอาเลย เอาล่ะ สาม สอง พร้อมไปเลยได้ดีเหรอใช่ หนึ่ง
ไทม์สแควร์เอิร์ธ หก หนึ่ง หก
เฮ้ยทีมนะทำให้ฉันถ่ายสภาพไม่ได้เลยเนี่ย ฉันไม่เข้าใจตัวเอง
แต่นะ เธอต้องเป็นคนธรรมดาอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเราเป็นฮีโร่มาจากจักรวาลอื่นๆ ถ้าเราไม่ทำตามเขาเล่นงานแล้วแน่
ได้
โอเคทำตามแผนนะ พาร์เกอร์เจอใคร